การบูรณะการปฏิสังขรณ์วัดวาอารามต่างๆ จากการที่ครูบาได้อ่านตำนานพระเจ้าเลียบโลกว่ายังมีวัดวาอารามต่างๆ ที่กระจายอยู่ในทั่วล้านนาเนี่ยได้ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ดังนั้นการสืบอายุพระศาสนาอย่างหนึ่งคือการทำให้ถาวรวัตถุนั้นมันคงอยู่วิหารอุโบสถศาลาบาทก็จะต้องเป็นที่พึ่งของชาวบ้าน เป็นที่อยู่เสนาสนะเป็นที่อาศัยอยู่กันของพระสงฆ์ทั้งหลายครูบาก็ถือว่าเป็นภาระหน้าที่ในการที่จะไป บูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามต่างๆ ดังนั้นเราจึงเห็นได้ว่าใน 200 กว่าวัดเนี่ยใน 10 จังหวัดเนี่ยเต็มไปด้วยพื้นที่ที่ครูบาได้เดินทางไปบูรณะปฏิสังขรณ์อย่างที่เราเห็นสำคัญก็คือเจ้าดารารัศมีกับเจ้าแก้วนวรัตน์ได้นิมนต์ครูบามาบูรณะวัดพระสิงห์กับวัดสวนดอก อันนี้เห็นชัดเลยครับวัดสวนดอกเราเห็นรูปเก่านะครับเหลือแต่เจดีย์แล้วก็วิหารก็พังไปตามดูเหมือนจะลมหลวงมาหรือลมวาตภัยมาเนี่ยล่มหมดเลยเหมือนวัดพระธาตุหริภุญชัยก็เหมือนกันเหลือแต่องค์พระพุทธรูปครูบาก็ไปบูรณะ ดังนั้น ใน 200 กว่าแห่งเนี่ยถ้าเราอ่านตามเอกสารที่ได้บันทึกหรืองานวิจัยทั้งหลายเนี่ยครูบาได้เดินทางไปทั่วครูบาก็ไม่ได้ถือเอาทรัพย์สินเงินทองได้ถือเอาเงินติดตัวไปด้วยครูบาก็ไปนั่งหนักคำนี้เป็นคำเฉพาะที่ใช้กับครูบาไปนั่งหนักก็คือไปนั่งอยู่เป็นประจำไปนั่งอยู่นานเงินทองทรัพย์สินเครื่องก่อสร้างทั้งหลายก็จะไหลมาเทมาก็ด้วยบารมีก็ด้วยการนับถือว่าเป็นตนบุญก็โดยนับถือว่าเป็นผู้มีบุญของครูบาทำให้ใครก็อยากทำบุญหรือสร้างบารมีกับครูบาในยุคนั้นดังนั้นตัวอย่างเห็นได้ชัดก็คือการสร้างฐานขึ้น วัดดอยสุเทพอันนี้คือจุดเด่นนะครับก็เป็นเรื่องที่มีความยิ่งใหญ่มากครูบาไม่ได้ไประดมแต่มันมาเองเนี่ย ก็ด้วยบารมีของครูบานี่คือสิ่งที่ครูบายึดถือปฏิบัติว่าการสืบอายุพระศาสนานั้นการสร้างถาวรวัตถุหรือการสร้างคัมภีร์ใบลานนั้นถือว่าครูบามีความโดดเด่นนั่นก็คือการสืบอายุพระศาสนาให้ถึง 5,000 พระพรรษาอีกประเด็นหนึ่งก็คือครูบากับสิ่งแวดล้อมเราเห็นว่าครูบาเนี่ยให้ความสำคัญและให้คุณค่าอนุรักษ์ต้นไม้และสิ่งแวดล้อมวัดบ้านปางเป็นวัดหนึ่งถ้าเราเข้าไปเราจะเห็นกำแพงหินเทคนิคภูมิปัญญาของครูบาอะไรรู้ไหมเอาหินก้อนหนึ่งวางแล้วเอาใบไม้เนี่ยขั้นกลางแล้วก็เอาหินนี่ก้อนหนึ่งทับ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 กลายเป็นแนวภูมิปัญญาแบบนี้คืออะไรรู้ไหม ปลวกขึ้น ดินที่ปลวกเอามาเนี่ยมันก็จะเป็นตัวประสานทำให้หินพวกนั้นเชื่อมติดกันกลายเป็นกำแพง นี่คือภูมิปัญญาของคนยุคนั้นครูบาคิดได้นะเอาหินก้อนหนึ่งก่อเป็นกำแพงแล้วเอาใบไม้ที่อยู่แถวนั้นเป็นใบสักใบนั้นมาวางแล้วเอาหินก้อนหนึ่งทับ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 ก็กลายเป็นแนวอีกหน่อยปลวกมันก็มากินใบไม้ปลวกก็เอาดินขึ้นมาทำรังดินนั้นก็ยึดก้อนหินเหล่านั้นเป็นกำแพงที่แข็งแรงอันนี้ก็คือภูมิปัญญาหนึ่งดังนั้นที่วัดบ้านปางปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ครูบาวัดดอยคำซึ่งเป็นสหธรรมิกของครูบาก็ไปสร้างกำแพงหินที่วัดดอยคำในเขตอำเภอแม่ทามีอีกหลายวัดนะครับ ที่เป็นลูกศิษย์ครูบาก็ทำกำแพงวัดดังนั้นแสดงว่าครูบาเคารพต่อป่าไม้เคารพต่อสิ่งแวดล้อมครูบาไม่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อมแต่ครูบาอาศัยวัสดุธรรมชาติกับภูมิปัญญาดั้งเดิมมาสร้างถาวรวัตถุของวัดวาอารามต่างๆที่ไปบูรณะและครูบาเน้นที่การใช้ แรงงานใช้วัสดุที่ชาวบ้านช่วยกันทำเช่นการปั้นอิฐเราจะเห็นวัดบางวัดที่ วิหารล่มลงมาเนี่ยจะมีศรัทธาจารึกไว้ที่ก้อนอิฐดังนั้นใครก็ตามบ้านนี้10ก้อนครอบครัวนี้20ก้อนก็เขียนลงมาว่าตัวเองมีศรัทธาในการช่วยครูบาอันนี้ก็คือสิ่งที่มันเป็นความโดดเด่นว่ามันก็คือการมีส่วนร่วมกันกับการก่อสร้างสร้างบารมีของครูบาทำให้บารมีของครูบายิ่งกระจายออกไปกว้างไกลออกไปมากมายนะครับครูบาได้ดำเนินชีวิต อย่างนี้ไปจนกระทั่งถึงมรณภาพครูบาไม่เคยเปลี่ยนถึงแม้ว่าครูบาต้องอธิกรณ์ถึง7ครั้งลงกรุงเทพ3ครั้งและครั้งหนึ่งหนึ่งนั้นเราก็จะเห็นว่าครูบาถูกกดดันมากผมจะยกตัวอย่างประเด็นหนึ่งก็คือเมื่อครูบาสร้างทางดอยสุเทพเสร็จใน30 เมษายน 2478 แล้วเนี่ย ให้หลัง10 วันครับครูบาหลวงเจ้าคณะ มณฑลเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ไปสืบสวนครูบาที่สร้างทางขึ้นดอยสุเทพเสร็จในปี 2478 ในเวลา 5 เดือน 22 วันและไม่ใช้เงินงบประมาณเลยอีก1เดือนทางกรุงเทพรู้ตกใจมากเลยว่า พระรูปนี้ทำได้อย่างไรต่างจากผีบุญอีสานที่เอาแต่ซ่องสุมผู้คน แล้วก็สะสมอาวุธอันนี้อาวุธก็ไม่มี มีแต่คน คนก็ไม่ได้กะเกณฑ์ คนนั้นมามืดฟ้ามัวดินแล้วเคยที่ขอเงินไว้ 2-3 แสนผ่านหลวงศรีประกาศซึ่งเป็นสสจนกระทั่งรัฐบาลในสมัยพญาพระโขนบอกไม่มีเงินในการที่จะสร้างลานขึ้นดอยสุเทพแต่5เดือนเสร็จจากวันที่ 9 พฤศจิกายน 2477 ถึง 30 เมษายน 2478 5 เดือน 22 วันทางขึ้นดอยสุเทพเลย